สวัสดีท่านผู้ชมผู้น่ารักทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าบันทึกการเดินทางต่างโลกของนักเก็บวัสดุแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ยหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยเอาล่ะถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยเปิดเรื่องมาในตอนที่ 5 ในตอนนี้นะครับทางด้านทาเครุนั้นก็จะเจอกับทางด้านแม่สาวหูสัตว์ดูเหมือนว่าเธอคนนี้เนี่ยจะทำงานที่ร้านช่างตีเหล็กซึ่งเธอก็มีชื่อว่าริปเปิลนั่นเองนะครับโดยเพศของเราในวันนี้เขานั้นก็จะตามหาช่างที่จะสามารถทำกรรไกรให้กับเขาได้โดยน้องริปเปิลนะครับก็จะอาสาช่วยเพศของเราพอน้องคิดว่าทางด้านหัวหน้าของน้องนั้นน่าจะสามารถทำให้ได้ซึ่งเมื่อมาถึงดูเหมือนว่าทางด้านหัวหน้าของน้องเนี่ยจะรู้จักเพศของเราด้วยโดยชื่อเสียงของเขานั้นก็ค่อนข้างจะดังเป็นอย่างมากเลยล่ะและในตอนนี้พวกเขาก็มีภารกิจที่จะไปเก็บหินอินดราที่จะใช้ทำดาบสำหรับส่งเข้าประกวดในงานประเมินผลงานแต่ดูเหมือนว่าที่แห่งนั้นเนี่ยมันจะอันตรายไปอย่างมากเลยล่ะเพราะเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับมันได้มีทางด้านพวกเหล่าปีศาจเนี่ยเข้าไปอาศัยอยู่ที่นั่นและทำรังจึงเป็นเรื่องยากมากเลยล่ะที่จะเข้าไปเก็บแร่ในที่แห่งนั้นแต่ดูเหมือนว่าทางด้านเพคราวหรือว่าไทเครุนั้นก็จะอาสาไปที่นั่นเองแต่ทุกคนก็ต่างห้ามเอาไว้เพราะถึงแม้ว่าจะเป็นนักเก็บวัสดุที่เก่งก็ตามเถอะนะแต่ที่นั่นน่ะมันก็อันตรายเป็นอย่างมากเลยทาเครุเมื่อเขาได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ทำการโชว์ออกมาเลยล่ะว่าตัวเขานั้นสามารถจัดการทางด้านไอ้เจ้าปูยักษ์ที่มันมีระดับถึง B กันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าฝีมือเนี่ยก็ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนทำให้พวกเขาก็ถึงกับตกใจเลยล่ะและก็ต้องยอมให้เพคราวเนี่ยไปเก็บหินอินดราให้ซึ่งทางด้านทาเครุก็ได้บอกไปนะครับว่าแต่มีข้อแม้แหละนะถ้าหากผมเก็บมันมาได้แล้วล่ะก็ช่วยทำทางด้านกรรไกรใหม่ให้กับผมด้วยนะซึ่งพวกเขานะครับก็ทำการตกลงเลยล่ะและแล้วหลังจากนั้นเพคราวมันก็ทำการเดินทางทันทีเลยล่ะซึ่งในระหว่างทางเองนะครับน้องบีนั้นก็อยากกินปูไปอย่างมากเลยล่ะนะแต่ดูเหมือนว่าปูที่เพคราวมันตุนไว้เนี่ยจะหมดไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเดินทางไปสักพักเพคราวเนี่ยก็ได้มาถึงป่าใหญ่เรียบร้อยแล้วล่ะแต่ก่อนที่จะเข้าไปในป่าเพคราวเนี่ยก็ได้บังเอิญเจอกับทางด้านสาวเอลก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าในตอนนี้เธอจะวุ่นวายมากเลยล่ะเพราะเธอนะครับต้องการม้าที่มันสามารถบินได้แต่ที่นี่เนี่ยมันก็ไม่มีหรอกนะซึ่งคนขายม้าก็ได้แนะนำไปนะครับว่าถ้าหากมีพวกม้าที่บินได้แล้วล่ะก็ที่อาณาจักรคนแคระน่ะอาจจะมีก็เป็นไปได้เมื่อน้องเอลได้ยินแบบนั้นก็ทำการมุ่งหน้าไปเลยล่ะซึ่งทาเครุเองนะครับก็จะไปที่นั่นเช่นกันเพราะดูเหมือนว่าเมืองแรกที่เขาจะไปเนี่ยมันจะอยู่ในเขตของอาณาจักรคนแคระและแล้วพระเอกของเรานะครับก็ทำการเดินทางต่อไปซึ่งในระหว่างทางนะครับภายในป่าเนี่ยก็มีทางด้านพวกวัตถุดิบและสมุนไพรต่างๆทาเครุไม่รอช้าที่ทำการเก็บเกี่ยวเลยล่ะแต่จู่ๆในระหว่างที่พวกเขากำลังเก็บอยู่นั้นมันเคยมีเสียงอะไรบางอย่างคำรามออกมาซึ่งก็น่าจะเดาได้เลยล่ะว่านั่นน่ะเป็นเสียงท้องร้องของทางด้านน้องเอลทาเครุได้เดินตามเสียงมาและก็ได้พบกับทางด้านน้องเอลดูเหมือนว่าเธอในตอนนี้นะครับจะหมดสภาพเลยล่ะซึ่งเธอก็ได้บอกไปว่าฉันต้องการน้ำซึ่งก็ไม่รู้เลยนะว่าต้องการน้ำอะไรกันแน่ ทาเครุไม่รอช้าได้ทำการยื่นน้ำแล้วก็อาหารให้เลยล่ะซึ่งเมื่อน้องเอลได้ทำการโซยจนหมดแล้วเนี่ยน้องนะครับก็ฟื้นกลับมามีพลังเหมือนเดิมเลยล่ะแล้วก็ทำการรีบมาขอบคุณพระเอกเราแต่ดูเหมือนว่ากลิ่นตัวของเธอเนี่ยมันจะแรงเช่นเคยเลยล่ะพระเอกเราเนี่ยแทบไม่อยากใกล้เลยทีเดียวทาเครุนั้นทนไม่ไหวจึงได้ทำการใช้เวทคลีนให้กับเธอเลยล่ะขอโทษด้วยนะที่ฉันต้องใช้เวทมนต์ทำความสะอาดให้กับเธอแต่ยังไงภาพลักษณ์ของเอลเนี่ยฉันไม่อยากจะเสียมันไปจริงๆและในคราวนี้เองเนี่ยน้องก็ได้ทำการบอกชื่อจริงไปโดยตัวน้องนะครับมีชื่อว่าโบรไลท์และดูเหมือนว่าเหตุผลที่น้องได้ทำการเดินทางเนี่ยน้องนะครับกำลังตามหาทางด้านม้าสวรรค์ที่สามารถบินได้ซึ่งก็เพื่อจุดหมายให้กับทางด้านพี่สาวของเธอและเธอก็รู้สึกว่าตัวเธอนั้นติดหนี้บุญคุณพระเอกคราวถึง2ครั้งกันเลยทีเดียวเธอจึงได้บอกนะครับว่าเธอนั้นจะตอบแทนบุญคุณซึ่งทาเครุก็ได้ตอบไปทันทีเลยล่ะว่าตัวเขานั้นไม่ต้องการให้เธอเนี่ยตอบแทนบุญคุณอะไรหรอกแต่ทว่าน้องโบรไลท์ก็จะไม่ฟังเลยล่ะน้องได้พูดขึ้นมาว่าเอางี้ให้ฉันช่วยเหลืองานของนายแล้วกันนะซึ่งในทีแรกเนี่ยน้องก็จะทำการช่วยเหลือตามหาวัตถุดิบแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยแหละนะครับเพราะแต่ละอย่างที่เอามานั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยล่ะและทาเครุก็ได้คิดขึ้นมาได้ว่าพวกเขานั้นมีจุดหมายปลายทางเดียวกันเอางี้เดี๋ยวฉันอาจจะจ้างให้เธอมาเป็นผู้คุ้มกันฉันเองซึ่งน้องนะครับก็ได้ทำการตกลงเลยล่ะและดูเหมือนว่าในตอนนี้นั้นมันก็กำลังจะค่ำแล้วล่ะนะพวกเขาได้ทำการไปตั้งแคมป์ที่ไหนสักที่หนึ่งน้องโบรไลท์ก็ได้ทำการอาสาไปหาฟืนเลยล่ะแถมยังโชว์ท่าฟันฟืนอีกด้วยทาเครุได้ทำการตรวจสอบเลยล่ะว่าอาวุธของเธอที่ใช้นั้นมันอยู่ rank อะไรซึ่งก็ดูเหมือนว่าอาวุธชิ้นนั้นมันจะอยู่ rank A เลยล่ะแถมฝีมือของน้องโบไลท์ก็จะไม่ธรรมดาอีกด้วยและแล้วในคืนนั้นเองทาเครุก็ได้ปรุงอาหารสุดยอดเมนูเลยล่ะทำให้น้องโบไลท์เนี่ยชอบไปอย่างมากเลยนะครับเรียกได้ว่ามันอร่อยสุดๆไปเลยล่ะพอตกดึกถึงเวลานอนมันก็เป็นนรกดีๆนี่เองเพราะว่าเสียงกรนของน้องโบไลท์เนี่ยแม่งโคตรดังชิบหายพระเอกคราวนั้นไม่สามารถนอนหลับได้เลยซึ่งเมื่อถึงตอนเช้าพระเอกคราวก็แทบจะไม่ได้นอนเลยล่ะแถมขอบตาของเขาเนี่ยมันยังดำปิดปีเลยด้วยนะครับและดูเหมือนว่าตอนนี้นั้นพวกเขาก็กำลังจะเดินทางเข้าไปยังประเทศของคนแคร์เรียบร้อยแล้วล่ะซึ่งเมื่อมาถึงอันดับแรกพวกเขาทำการโซยอาหารกันก่อนเลยเพราะที่นี่นะครับอาหารโคตรอร่อยเลยล่ะและในระหว่างที่กำลังโซยอาหารอยู่นั้นน้องโบไลท์นะครับก็ได้พูดถึงทางด้านเคลเพราะดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นจะเคยเป็นเพื่อนเก่ากันส่วนทางด้านเพคราวเองเนี่ยก็เพิ่งจะรู้จักไปได้หมาดๆเองนะครับมันช่างเป็นเรื่องที่บังเอิญจริงๆแต่ในจังหวะนั้นเองนะครับดูเหมือนว่าข้างหลังของพวกเขาเนี่ยมันก็คือทางด้านเคลนั่นแหละนะซึ่งมันยิ่งเป็นเรื่องบังเอิญเข้าไปใหญ่เพราะดูเหมือนว่าเคลนะครับก็จะมาที่ประเทศนี้เช่นกันเคลไม่ได้เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้สงสัยเลยล่ะว่าทำไมทั้งคู่เนี่ยถึงอยู่ด้วยกันล่ะทาเครุก็ได้บอกไปนะครับว่าตัวเขานั้นกำลังจะไปหาทางด้านแร่อินดราส่วนน้องโบไลท์ก็จะเป็นคนคุ้มกันให้กับเพคราวทางด้านเคลจะได้งงไปเลยล่ะว่าทางที่เพคราวเนี่ยมันแข็งแกร่งถึงขนาดนั้นแต่ดูเหมือนว่าเขาเองก็จะอาสาไปเป็นคนคุ้มกันให้กับเพคราวเช่นกันล่ะนะจึงเพคราวเนี่ยมันก็ปวดหัวเยอะเลยล่ะเพราะมี2ตัวป่วนมาอยู่ด้วยกัน ซึ่งหลังจากที่พวกเขาทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำการเดินทางเข้าไปด้านในของอาณาจักรคนแคระแต่ก่อนจะเข้าไปนั้นก็จะต้องต่อแถวยาวเหยียดเลยล่ะซึ่งดูเหมือนว่าทางด้านเคลนั้นเขาจะมีเส้นสายกับทางด้านเหล่าคนแคระเขานั้นได้ทำการเข้าไปคุยและดูเหมือนว่าพวกพระเอกเราเนี่ยจะได้เข้าไปแบบง่ายๆเลยล่ะนะคือแม่งเข้าไปง่ายๆแบบไม่ต้องต่อคิวทาเครุก็ได้งงเลยล่ะว่าทำไมเคลถึงมีเส้นสายขนาดนี้กันนะแถมทางด้านเคลนั้นเขายังได้รับการเคารพจากทางด้านเหล่าคนแคระอีกด้วยซึ่งในระหว่างเดินทางเข้าไปนะครับก็พบกับทางด้านเมืองใหญ่เลยล่ะคนแคระที่เป็นยามเฝ้าประตูเนี่ยก็ได้เล่าย้อนกลับไปในอดีตดูเหมือนว่าเคลนั้นจะเป็นวีรบุรุษที่ทำให้ทางด้านพวกเหล่าคนแคระเนี่ยรอดจากเงื้อมือของราชันอัศนีเซนไปได้เคลก็ได้เล่าไปว่าในตอนนั้นน่ะคนแคระเป็นเผ่าที่เก่งในด้านการตีเหล็กแต่ใช้อาวุธไม่เป็นจึงถูกพวกเผ่ามารชั่วช้าเลวทรามเนี่ยรีดไถและในตอนนั้นเองทางด้านเคลก็ได้เข้าไปขับไล่ทำให้พวกเหล่าคนแคระก็ได้รอดพ้นจากเผ่ามารซึ่งก็ดูเหมือนว่าที่ประเทศคนแคระนี้เองเนี่ยจะมีรูปปั้นของทางด้านเคลอีกด้วยแต่พอมาดูแล้วเนี่ยกูนึกว่าทีเล็กขนาดเจ้าตัวเองนะครับก็ถึงกับขั้นอายกันเลยทีเดียวและดูเหมือนว่าในตอนนี้นั้นทางด้านราชาคนแคระก็จะเรียกตัวให้เคลเนี่ยเข้าไปพบซึ่งก็ดูเหมือนว่าเคลนั้นจะสนิทเป็นอย่างมากเลยล่ะและโดยการนี้ทางด้านทาเครุก็จะทำการส่งจดหมายมอบให้กับทางด้านพระราชาว่าตัวเขาได้รับมอบหมายจากทางด้านกูลซัตตัวแทนสมาคมช่างตีอาวุธเขตการค้าเบลคามให้เข้าไปยังเมืองเพื่อตามหาแร่อินดราทางด้านราชาไม่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็เข้าใจแล้วล่ะแต่เขาก็ได้ถามไปอีกละว่าที่แห่งนั้นน่ะมันอันตรายนะมันมีทาง monster ต่างๆที่แข็งแกร่งแถมพวกมันยังมีเยอะอีกด้วยซึ่งพวกทาเครุก็ได้บอกไปว่าพวกเขาน่าจะเข้าไปโดยราชาก็ได้ฝากฝังให้พวกเขานั้นทำการจัดการพวกเหล่า monster ด้วยล่ะและหลังจากนั้นพวกเขาได้ทำการเดินทางเข้าไปซึ่งก็จะมีทางด้านคนแคระในการนำทางไปด้วยนะครับและเมื่อเข้ามาภายในถ้ำดูเหมือนว่าเพคราวเนี่ยมันจะโชว์ทางด้านเวทมนต์ต่างๆให้ทุกคนดูทุกคนก็ต่างทึ่งในความสามารถเพคราวเลยล่ะที่สามารถได้เวทมนต์ซ้อนทับได้หลายเวทเลยล่ะและเบื้องหน้าของพวกเขานั้นก็จะมีทางด้านพวกเหล่าแมงมุมที่เป็น monster ตัวใหญ่รอต้อนรับอยู่แต่ดูเหมือนว่าด้วยความแข็งแกร่งของโบไลและก็เคลเนี่ยก็จะสามารถจัดการมันไปได้เมื่อจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเขาก็ได้เดินทางเข้าไปลึกอีกในระหว่างนั้นตัวทาเครุก็ได้สัมผัสถึงทางด้านแร่อินดราที่มันอยู่แถวนั้นเขาไม่รอช้าได้ทำการใช้เวทมนต์ระเบิดขุดเจาะเข้าไปเลยล่ะทุกคนก็ได้คิดนะครับว่าพลังของทาเครุเนี่ยแม่งโหดชิบหายและดูเหมือนว่าพวกเขานะครับจะเจอแร่ทางด้านอินดราแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่แร่อินดราธรรมดาหรอกนะแต่ทว่านี่เนี่ยมันคือแร่ต้นตำรับของแร่อินดราเลยล่ะซึ่งมันก็จะเป็นของดีไปอย่างมากนะครับแต่ทว่าในจังหวะนั้นเองมันก็ได้มีทางด้าน monster ตัวใหญ่เนี่ยโผล่ออกมาซึ่งทาเครุก็สามารถสัมผัสได้เลยล่ะซึ่งทุกคนก็ต่างบอกให้ถอยกันแต่ดูเหมือนว่าทาเครุนะครับก็จะอาสาในการจัดการมันเองแถมตัวเขานั้นจะทำหน้าแบบจริงจังอีกด้วยและแล้วไอ้เจ้า monster ตัวนั้นมันก็ได้โผล่ออกมาเรียบร้อยแล้วล่ะดูเหมือนว่ามันจะเป็น monster ปูยักษ์ทาเครุไม่ได้เห็นแบบนั้นก็ถึงกับน้ำลายไหลเลยล่ะนี่สินะคือสาเหตุที่เพคราวเนี่ยมันจริงจังเพราะเจ้า monster ปูยักษ์มันก็คือวัตถุดิบอาหารพระเอกคราวดีๆนี่เองและแล้วก็ได้จบตอนที่5สำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยมีความคิดอะไรไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ